สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประทินวงศาสิทธิ์ค่ะ อยู่กลุ่มสมุนไพรคุณทินบ้านนาขาม ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ แม่เห็นลูกประคบมาได้ 30 ปีแล้ว มาบัดนี้ยายก็เจ็บปวดแข้งปวดขายายก็เลยเอามาประคบก็โตยายมันก็เลยดี ดีแล้วยายก็ประคบให้ทางครอบครัวของยายมันก็ดีมาดีมาบัดนี้ยายก็เลยส่งลงไปกรุงเทพไปโควิดนี่แหละยายก็เลยส่งลงไปกรุงเทพบัดนี้ทางกรุงเทพเพิ่นก็ดีดีแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าให้เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆเด้อยายมันดีอีหลีดีจริงๆ
สำหรับการทำลูกประคบของกลุ่มเรานะคะ วัตถุดิบที่ได้มาจากสมาชิกช่วยกันปลูก แล้วนำผลผลิตที่ได้มาแปรรูปเป็นลูกประคบค่ะ วัตถุดิบการทำลูกประคบของเรานะคะ ก็คือไพลขมิ้น ใบมะกรูด ตะไคร้บ้าน ใบมะขามค่ะ แล้วก็จะมีพิมเสนการบูรและก็เกลือค่ะ และก็อุปกรณ์ของเรานะคะ จะมีผ้าด้ายดิบแล้วก็เชือกค่ะ ขั้นตอนการแปรรูปสมุนไพรนะคะ เรานำสมุนไพรมาทำความสะอาดแล้วมาหั่นเป็นชิ้น แล้วก็มาผึ่งแดดแล้วก็เอาไปอบให้แห้งเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดค่ะ พิมเสนนะคะ แล้วก็จะเป็นการบูรค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นเกลือนะคะ หลังจากที่เรานำสมุนไพรลงกะละมังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาคลุกเคล้าให้สมุนไพรเข้ากันค่ะ ทางหลักเกณฑ์ของกลุ่มเรานะคะ จะเน้นเรื่องความสะอาดค่ะ 2 จะใช้ไพลที่มีอายุ 2 ปีขึ้นไป เพื่อจะได้สรรพคุณทางยา 3 ปริมาณน้ำหนักในการที่ใช้ทำยา เราจะไม่เอาเปรียบลูกค้า เราจะใช้สัดส่วนที่เหมาะสม สมุนไพรลูกประคบของเรา ได้ส่งตรวจวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ซึ่งผลตรวจวิเคราะห์ผ่านเกณฑ์มาตรฐานค่ะ
ต่อไปนี่ยายสิเฮ็ดสมุนไพรน้ำเสลกพังพรและยาหม่องเสลกพังพรเอามานวดโต ถ้าไผสิมานวดโตน้ำยายก็มาเด้อยายสิเฮ็ดอบโตให้นำต่อไปนี่มาเด้อมาอบโตน้ำยายยายสินวดให้พร้อมเด้อจ้าเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะทุกท่านค่ะเชิญค่ะมาอบตัวนวดด้วยนะคะน้ำยายทินเชิญนะคะตำบลห้วยยางนี่แหละค่ะ